สวัสดีค่ะ กันกินมาละค่ะ มื้อนี้กันสิพามากินแกงเห็ดเผาะค่ะทุกคนค่ะ มีแหนม แหนมย่างมาแกล้มพร้อม แจ่วเหี่ยไปครึ่งถ้วย มาแซ่บๆนำกันค่ะ มาค่ะหมู่เจ้าค่ะ แกงเห็ดเผาะฝ้ายค่ะ เห็ดเผาะหนังบ่มี ตอนไปซื้อ เอ่อ แม่ค้าเขาบ่บอก ก็เลยได้เห็ดเผาะฝ้าย มาแซ่บๆนำกันค่ะ อืม แซ่บ แซ่บคือเก่าค่ะ อืม อืม แจ่วเหี่ย ส้ม ส้มหมู อืม แซ่บค่ะ อืม แกงเห็ดเผาะฝ้าย ตอนไปซื้อแม่ค้าเขาบ่บอกว่าเห็ดเผาะอิหยัง ซื้อมาแล้วเอามาล้าง อ๋อ มีแต่เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนังก็บ่มี แซ่บคือเก่า อืม ดอกอ่อนอ่อน อันนี้บ่ได้แกงใส่ ใส่ผักติ้ว แกงแบบ แกงคล้ายๆกับแกงหน่อไม้เลยจ้ะ ใส่ข้าวเบื่อข้นๆ นัวๆ อืม แซ่บ ผักหวาน ผักหวานบ้านค่ะ ตอ ใส่ตอมาพร้อม อืม อืม ดอกใหญ่ๆ อืม แก่ ดอกนี้แก่จ้ะ อืม เห็ดเผาะฝ้ายก็แซ่บคือกัน มันอ่อน มันบ่แตกเปราะคือเห็ดเผาะหนังหรอก อืม แซ่บ ใส่ตอมาพร้อมพอได้ยำ เสียดายบ่มี ไข่มดแดงเนาะ มื้อนี้แดดร้อนร้อนจ้ะ อืม อืม อ่อนๆ อืมแซ่บคือกัน ปกติสิหาแต่เห็ดเผาะหนังเนาะ อืม ฝ้ายล้วนๆ ขาวจั๊วะ อืม แซ่บๆ แหนมหมูใหญ่กะลอ ฟิตไว้กิน ฟิตไว้ก็สมมือเอา อืม อ่อนๆแซ่บคัก สมัยไปหาบ่กล้ากินหลาย กินคำละดอก นี่กินคำละสี่ดอกไปแล้ว หม้อหนึ่งจ้ะ หลายคัก เต็มถ้วยถ้วย อืมแซ่บ ดอกอ่อนๆหยำง่าย น้ำยานางจ้ะ อืมยังร้อนเลย น้ำตาแตก เผ็ด แซ่บคัก พอแล้วค่ะ เดี๋ยวไปนั่งกินต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ